จ้ายายดวนพามากิน มะนาวเนาะจ้ะเพื่อนๆแซ่บ แซ่บคักเนาะ
แซ่บแซ่บ
หวานหวานจ้ะเพื่อนๆ ไม่เปรี้ยวเด้อจ้ะนี่ยายดวนก็กินนะจ้ะ ใช้มือกินแซ่บๆเนาะจ้ะ แซ่บคักนะจ้ะเป็นมะนาวสดๆ จากสวนเนาะจ้ะ แซ่บคักเนาะจ้ะ เพื่อน แซ่บ อร่อยอร่อยเลยจ้า อืม อืม แซ่บ